กฎแห่งกรรม เรื่อง คุณลุงข้างบ้านหลานนอกสาโลหิต เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสังคมปัจจุบัน คุณลุงข้างบ้านอยากให้ท่านผู้ฟังเรื่องนี้ช่วยกันแชร์ไปมากๆ เพื่อให้สังคมได้รับรู้ถึงความรู้สึกของความเป็นพ่อ พ่อนั้นสำคัญชะไหน เรื่องมีอยู่ว่า มีชายหนุ่มวัยทำงานคนหนึ่ง มีชื่อสมมุติว่าสมชายนะ ย้ายมาอยู่ที่นี่ได้หลายปีแล้ว เพื่อนบ้านก็แสนจะดีมีน้ำใจ ข้างบ้านเป็นรั้วติดกัน มีคุณลุงท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบกว่าๆแล้ว เป็นข้าราชการบำนาญเกษียณมาหลายปี ภรรยาเสียชีวิตไปนานแล้ว คุณลุงมีลูกสามคน ตอนที่เรายังไม่ได้ย้ายเข้ามาอยู่ณที่นั้น ลูกๆของคุณลุงก็อยู่ด้วยกันทั้งสามคน ตอนหลังลูกของคุณลุงต่างก็แต่งงานมีครอบครัวได้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดต่างๆทั้งสามคน คุณลุงแกก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวมาเกือบสิบกว่าปี เราได้รู้จักกับคุณลุงเพราะมีบ้านที่อยู่ติดกันก็ได้เห็นในน้ำจิตน้ำใจต่อกัน คุณลุงเป็นคนใจดีอบอุ่นน่ารักแต่มีโรคประจำตัวตามประสาของคนชราคือเบาหวานความดันและเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆไปตามปกติด้วยความที่คุณลุงอยู่บ้านเพียงคนเดียว บางครั้งเจ็บป่วยก็จะลำบากสักหน่อยหนึ่ง เพราะไม่มีลูกหลานคอยช่วยเหลือ ช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้เราก็ได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือคุณลุง ได้พาคุณลุงไปพบหมอบ้างพาไปทำธุระต่างๆบ้าง และถ้าป่วยหนักถึงขั้นต้องนอนโรงพยาบาลก็จะช่วยโทรศัพท์ตามลูกๆของคุณลุงมาดูแลท่าน ลูกๆก็จะมาเยี่ยมท่านบ้างไม่มาบ้างแล้วแต่โอกาส ขณะนั้น เรามีความรู้สึกว่า คุณลุงท่านเหงามาก บ่อยครั้งที่คุณลุงจะบ่นถึงคุณป้าซึ่งเป็นภรรยาที่เสียชีวิตไปแล้วนั้น ซึ่งเราไม่เคยเจอตัวจริงของท่านเลย ได้แต่เห็นรูปภาพที่คุณลุงเอามาให้ดูเพราะท่านเสียชีวิตไปหลายปีแล้วก่อนที่เราจะได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ ในช่วงเทศกาลวันปีใหม่หรือสงกรานต์ มีบ้านอื่นๆเขามีลูกๆหลานๆมาเยี่ยมกันเป็นครอบครัว เราเห็นคุณลุงนั่งเหงาเศร้าคิดถึง เพียงลำพัง เราก็ได้ซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆ เช่นของกินของใช้ บางครั้งก็เป็นพวกผลไม้บ้างเครื่องดื่มบ้าง ไปให้คุณลุงแล้วก็กราบไหว้ผู้สูงอายุ คุณลุงก็ดีอกดีใจให้ศีลให้พรกับเราแล้วก็บ่นรำพึงรำพันถึงลูกๆของท่าน จนสุดท้ายท่านน้ำตาไหลเพราะความคิดถึงลูก คุณลุงได้นั่งเหม่อมองแต่ประตูหน้าบ้านเสมอๆรอว่าเมื่อไหร่หนอ จะมีรถของลูกๆของตนเองกลับมาเยี่ยมคุณพ่อบ้าง หลายปีมานี้คุณลุงก็ได้แต่รอ เราก็ได้เห็นแต่คุณลุงแล้วก็เข้าไปปลอบคุณลุงว่าลูกๆก็คงติดธุระจำเป็นนะครับลุงวันไหนเขาว่างเขาคงจะมาเยี่ยมคุณลุงนั่นแหละ ไม่ต้องคิดมากนะครับเสียสุขภาพไปเปล่าๆที่หลังบ้านของคุณลุงนั้นมีต้นมะม่วงพันธุ์ดีอยู่หลายต้น มีต้นหนึ่งที่มีลูกโตมาก แล้วหวานอร่อยเป็นพิเศษอีกด้วย เราได้ไปช่วยคุณลุงเก็บเป็นประจำแล้วคุณลุงก็จะแบ่งมาให้เราทุกครั้ง คุณลุงจะคัดแต่ลูกสวยๆเก็บใส่กล่องดูแลเป็นพิเศษ เก็บไว้รอให้กับลูกๆของคุณลุงอยากให้ลูกได้กินของดีๆ หลายต่อหลายครั้งเราเห็นคุณลุงรอลูกๆจนมะม่วงเน่าเสียไปเสียหมด ไม่รู้กี่หนต่อกี่หนแล้ว หลายปีมานี้ก็ไม่เคยเห็นลูกๆของคุณลุงนั้นกลับมากินมะม่วงที่พ่อบ่มไว้ให้เลยแม้แต่ครั้งเดียว คุณลุงท่านมีที่อยู่แปลงหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยคุณลุงจึงบอกว่าอยากจะขายมันเสีย ให้ตัวเราช่วยดำเนินการให้หน่อยได้ไหมเราก็ตอบตกลงเรายินดีที่จะช่วยคุณลุง เราก็เขียนป้ายพร้อมเบอร์โทรศัพท์ของเราไปติดไว้แล้วลงประกาศให้ ต่อมาห้าเดือนเศษหลังจากประกาศขายที่ดิน ในที่สุดก็มีผู้สนใจแล้วก็ขายได้ในที่สุด ในราคาหนึ่งล้านบาท เมื่อได้เงินมาแล้วสิ่งแรกที่คุณลุงพูดถึงก็คือ คิดถึงลูกๆทั้งสามคนมาก ถ้าพวกเขารู้ว่าพ่อของเขานั้นขายที่ได้เขาคงจะดีใจกัน คุณลุงบอกว่าจะแบ่งเงินให้ลูกๆทั้งสามคนเท่าๆกัน วันรุ่งขึ้นคุณลุงก็เดินมาหาเราที่บ้านแต่เช้าแล้วก็บอกกับเราขึ้นว่า วันนี้ขอแรงสมชายสักหน่อยนะ ช่วยพาลุงไปธนาคารทีจะไปโอนเงินให้ลูกๆเราก็พาคุณลุงไป วันนั้นคุณลุงเป็นลูกค้ารายแรกของธนาคารทีเดียว คุณลุงได้โอนเงินให้ลูกคนละสามแสนบาท เมื่อกลับมาถึงบ้าน จอดรถส่งคุณลุงหน้าบ้านเรียบร้อย ก่อนลงจากรถคุณลุงหยิบเงินในกระเป๋าหนึ่งแสนบาทยื่นส่งให้เรา แล้วก็พูดขึ้นว่าเอานี่ลุงให้สมชายนะเรารีบปฏิเสธทันทีบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกคุณลุงครับคุณลุงไม่ต้องให้ผมคุณลุงเก็บไว้ใช้เองเถอะครับ ให้ลูกๆไปเกือบจะหมดอยู่แล้ว คุณลุงพูดขึ้นว่าเอาไปเถอะนาคุณลุงได้รับเงินบำนาญทุกเดือนอยู่แล้วไม่ได้เดือดร้อนอะไร ที่แปลงนี้ที่ขายได้นั้นก็เพราะว่าสมชายนั่นแหละเป็นคนดำเนินการเกือบทั้งหมดต้องรับโทรศัพท์และก็พาคนไปดูที่ หลายเดือนมานี้ไม่รู้ขับรถไปขับรถกลับกี่รอบกัน และอีกอย่างหนึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมา คุณลุงก็ได้แต่รบกวนสมชายเสมอๆไม่เคยได้ให้อะไรตอบแทนเลย เพราะหนุ่มไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานกับลุงแท้ๆแต่ก็ยังอุตส่าห์เสียสละเวลาเป็นธุระจัดการเรื่องราวให้สารพัดเรื่อง รับไว้เถอะนะ ลุงอยากให้จริงๆถ้าไม่รับลุงจะเสียใจนะ เราก็จำเป็นต้องรับเอาไว้ขอบคุณครับลุง แล้วกลับมานอนคิดไตร่ตรอง รู้สึกไม่มีความสบายใจเลย ในดึกคืนนั้นเอง จึงหยิบเงินไปหาคุณลุงอีกรอบหนึ่งแต่ลุงไม่ยอมรับคืนและยืนยันว่าตั้งใจจะให้เราจริงๆอีกสองวันถัดมามีรถยนต์มาจอดที่หน้าบ้านคุณลุง จำได้ว่าเป็นลูกของคุณลุงสองคน คนเล็กและคนกลางมาเยี่ยม แล้วมีการทวงถามเราถึงเงินหนึ่งแสนบาทที่เหลือพูดจาประมาณว่าเรานั้นได้ไปหลอกลวงเอาเงินจากคนแก่ เราจึงรีบไปที่บ้านคุณลุงแล้วหยิบเงินหนึ่งแสนบาทเดินไปที่บ้านคุณลุงทันที แล้วคืนเงินให้คุณลุง ลุงปฏิเสธและพยายามอธิบายให้ลูกๆทั้งสองคนได้ฟัง แต่ลูกทั้งสองคนไม่ยอมฟัง เราจึงวางเงินไว้ที่บ้านของคุณลุงนั่นแหละแล้วก็เดินออกมา ตอนเย็นก่อนตะวันจะตกดิน ได้ยินเสียงรถขับออกไปจากบ้านคุณลุง สักพักหนึ่งคุณลุงก็เดินมาหาเราแล้วคุณลุงก็พูดขึ้นว่า สองคนนั้นแบ่งเงินกันคนละห้าหมื่นแล้วก็กลับไปแล้ว คุณลุงกล่าวคำขอโทษอย่างที่สุดกับเรา จนคุณลุงนั้นน้ำตาไหลบอกว่าลุงเสียใจมาก ไม่คิดว่าลูกๆจะเป็นไปได้ถึงขนาดนี้ คุณลุงได้บอกว่า จะเอาเงินบำนาญที่ได้รับทุกเดือนมาทยอยคืนให้กับเราจนกว่าจะครบหนึ่งแสนบาท เราได้บอกกับคุณลุงไปว่าไม่จำเป็นหรอกครับคุณลุง ไม่ต้องทำถึงอย่างนั้น อีกสามวันต่อมาเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้ว คุณลุงมาที่บ้านของเราพร้อมกับลูกชายคนโตของคุณลุงนั่นแหละแล้วก็ได้พูดกันว่าเมื่อสามวันที่แล้วพ่อได้โทรศัพท์ไปเล่าเรื่องให้ผมได้ฟังพี่ก็ไม่สบายใจมาก พอดีที่ทำงานได้ส่งพี่ไปสัมมนาหลายวันออกมาไม่ได้เลย พอเสร็จธุระก็รีบขับรถมานี่แหละมาถึงสะดึกเลยต้องขอโทษน้องด้วย และอีกอย่างหนึ่งพี่ต้องขอโทษแทนน้องๆทั้งสองคนนั้นด้วย เสียมารยาทจริงๆเดี๋ยวต้องคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวสักครั้งหนึ่งอายุก็มากๆกันอยู่แล้วแต่ก็ไม่รู้จักโตสักทีแย่จริงๆเอาอย่างนี้ขอเลขบัญชีธนาคารให้พี่ได้ไหมเดี๋ยวกลับไปนี้พี่จะรีบโอนเงินมาให้ ไม่ต้องหรอกครับไม่เป็นไรเราปฏิเสธออกไปทันที วันถัดมาเมื่อลูกชายคนโตกลับไปแล้วคุณลุงเล่าให้ฟังด้วยความดีใจว่าไอ้เจ้าพี่ใหญ่คนนี้มันบอกว่าวางแผนไว้แล้วอีกห้าปี จะย้ายมาทำงานที่บ้านนี้และจะพาลูกพาเมียมาอยู่ที่นี่อีกด้วย เราสังเกตเห็นแววตาอันสดใสของคุณลุง บ่งบอกถึงความปีติยินดีอย่างที่สุด เราได้พูดขึ้นว่าดีใจด้วยครับคุณลุงต่อไปคุณลุงจะได้ไม่เหงาอีกแล้ว ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เกือบสี่ปีแล้วสินะที่คุณลุงนับวันรอจะมีลูกๆหลานๆกลับมาอยู่ด้วย เราเห็นปฏิทินที่บ้านของคุณลุง โดนขีดค่าวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่า ปีแล้วปีเล่า และสุดท้ายคุณลุงน่าจะอดทนรออีกนิดหนึ่ง อีกนิดเดียวเองครับลุง ในห้อง ไอ ซี ยู เรากับพี่ใหญ่นั่งอยู่คนละข้างเตียงคนไข้ ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต คุณลุงขยับนิ้วมือ เรากับพี่ใหญ่เอื้อมมือไปจับมือคุณลุงเอาไว้ ดวงตาคุณลุงค่อยๆปิดลงปิดลงอย่างช้าๆคุณลุงได้จากไปด้วยอาการที่สงบ หลังงานศพของคุณลุงเสร็จสิ้น ค่ำคืนนั้นพี่ใหญ่มาหาเราที่บ้าน ได้ยื่นถุงกระดาษส่งให้แล้วบอกว่า คุณพ่อได้ฝากไว้ให้ คุณพ่อกำชับไว้ตั้งแต่ก่อนตายว่า ต้องให้เรารับไว้ให้ได้นะไม่งั้นพ่อจะนอนตายตาไม่หลับ เราได้แกะถุงเปิดดูข้างในมีซองจดหมายทั้งหมดสิบซอง จ่าหน้าทุกซองว่า คืนเงินเดือนที่หนึ่งที่สองที่สามไปจนถึงคืนเงินเดือนเดือนที่สิบในแต่ละซอง ข้างในมีธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทสิบใบ ซองสุดท้ายมีข้อความว่าถึงสมชายหลานที่ไม่ใช่สาโลหิต แต่ก็เป็นหลานที่ดีกับลุงมากเหลือเกิน ลุงคืนเงินให้ตามที่เคยสัญญาเอาไว้ ขอบคุณสมชายที่ช่วยเหลือลุงเป็นธุระให้ในทุกๆเรื่อง และเป็นเพื่อนคนแก่คนนี้มาโดยตลอดป้ามารอลุงแล้วลุงต้องไปก่อนนะ อีกสองวันถัดมาที่บ้านของคุณลุงมีคนเข้ามาทำความสะอาดบ้าน เราสังเกตเห็นปฏิทินที่คุณลุงได้ใช้ดินสอขีดเขียนเพื่อนับวันรอลูกๆถูกทิ้งอยู่ในถังขยะหน้าบ้านคุณลุง เราเดินไปที่ถังขยะหน้าบ้านคุณลุงมองไปที่ประตูบ้าน มีป้ายประกาศติดไว้ว่า ขายบ้านด่วน เราไปเก็บปฏิทินมาทำความสะอาด แล้วนึกถึงภาพคนแก่ชรา ที่หยิบดินสอขีดค่าตัวเลขบนปฏิทินนั้น ด้วยอาการมือที่สั่นเทาลูกๆของท่านคงไม่รู้หรอกว่า ภายใต้ปฏิทินเก่าๆที่ไร้ค่าใบนี้ มันได้ซ่อนความห่วงหาอาลัย ซ่อนความเงียบเหงาว้าเหว ซ่อนความเจ็บปวดร้าวรึกของคนชราคนหนึ่ง ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวเพียงลำพังมานานกว่าสิบปี เราตั้งใจจะเก็บปฏิทินนี้ไว้เพื่อเป็นที่ระลึกตลอดไป ขอให้ผลบุญกุศล และคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง ที่คุณลุงได้สั่งสมมาตลอดชั่วชีวิต จงนำพาดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของคุณลุง ไปสู่สุคติในดินแดนอันสงบร่มเย็นชั่วนิจนิรันดร์ด้วยเถิด ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ